หยิบมีดขึ้นมา
ดาว
รีบๆจัดการซะ เร็วสิ
ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่เอวาโดนจับตัวไว้ ถ้าฉันไม่ทำ แล้วจะเถอะไอ้ดาว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถึงฉันตายไป ฉันก็จะไม่โทษเธอเลย ว่า
ซึ้งมาก อะไรมันจะซึ้งขนาดนี้เนี่ย จะซึ้งอีกนานไหม หรือว่าจะให้ผมกดโทรหาคนของผมก่อน คุณเป็นคนทำให้ผมทำแบบนี้เองนะดาว
อย่านะ
งั้นก็รีบจัดการซะสิ
ฉันขอโทษนะพัด
เร็วสิ
คนที่สมควรตายที่สุด พัด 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 พัด